วิธีการเปลี่ยนท่อน้ำทิ้ง สายน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าครับ ไม่ยากครับเนี่ยนะครับ เมื่อใช้งานมานานกรอบแตก ให้ทำการปลดสายครับปลดสายเดิมออกมาจากท่อน้ำทิ้งครับ เนี่ยนะครับ ตัวหลังท่อน้ำทิ้งก็จะมีตัวล็อกที่เป็น ลวดสำหรับรัดนะครับเนี่ยครับนำสายใหม่ครับที่ซื้อมาเพื่อทำการเปลี่ยน โดยการใช้ลวดสายรัดครับ ใส่ไปที่ ข้อต่อ นะครับ แบบนี้ และนำเข้าใส่ ที่บริเวณ ท่อระบายน้ำออกท่อน้ำทิ้งของเครื่องซักผ้าครับ โดยการใส่ท่อลงไปแล้วก็บีบลวดใส่ลงไป เพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถเปลี่ยนสายน้ำทิ้งได้แล้วครับ วิธีการง่ายๆ และเป็นการแก้ปัญหา ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้าขุนสำราญสวัสดีครับ